ทำหมันแล้วมีลูกได้ไหม
อ่า
ใช่ค่ะ
Google เลย
ทำหมันแล้วมีลูกได้ไหมก็เลยเปิดอ่านไปเปิดอ่านไปอ่านมาเอ้ามันจริงเหรอมันมีวิธีการที่เขาเรียกว่า ทำอะไรนะคะ ICSI IVF อะไรอย่างนี้นะคะหนูก็เลยแบบศึกษาเรื่องนี้ค่ะอย่างจริงจัง
อืม
ก็เลยมาเจอคลินิกหนึ่งที่หนูค่อนข้างที่จะสนใจเนื่องจากว่ามีหลายอย่างค่ะนวัตกรรมของเขาอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะนั่นก็คือจีเนีย
อืม
นั่นเองค่ะเขาอ่ะมีอยู่ทั้งหมด14สาขาทั่วโลกค่ะแล้วก็ของประเทศไทยเรานะคะเป็นของเอเชียตะวันออกหรือวันตะวันมา
ตะวันออกฮะ
ตะวันออก <laughs> ตะวันออกของเรานะคะเป็นที่เดียวใช่ค่ะ
<laughs> เออ ตะวันออกเฉียงใต้อ่าฮะ Southeast Asia
ซึ่ง บริษัทแม่ของเขานะคะมาจากออสเตรเลียแล้วเราก็เลยบอกว่า ออสเตรเลียนี่ก็คือเทคนิคทางการแพทย์เขาค่อนข้างที่จะดีและ
อืม
เยี่ยมมากๆติดอันดับของโลกอย่างนี้นะคะเราก็เลย คิดว่าถ้าเกิดว่าจะทำอะไรสักครั้งหนึ่งขอแบบอย่างดีๆให้กับชีวิตไปเลยและที่ออสเตรเลียคือดังมากนะคะเพราะว่าเราไปอ่ะในครั้งนี้เขาบอกเธอทำอะไรที่ไหน เขาอยากจะมาทำด้วยบอกทำจีเนียเฮ้ยจีเนียตัวเดียวกันที่อยู่ออสเตรเลียหรือเปล่าใช่บริษัทแม่อยู่ที่ออสเตรเลียเลย
อืม
อย่างนี้นะคะ
เออโอเค
คุณหมอเก่งมาก
ก็เข้าไปปรึกษา
<laughs> ใช่ค่ะ
คุณหมอเก่ง
ก็เลยตัดสินใจเข้าไปปรึกษาคุณหมอใน อย่างหนูดูข้อมูลวันนี้ หนูส่งข้อความไปทำการบุ๊กจองคิวแล้ววันถัดไปหนูก็ไปเลย
ไปเลยได้โอ้ได้คิวเร็วมาก
ใช่ค่ะ ไปเสร็จปุ๊บก็วันถัดไปที่หนูไปหานะคะก็ทำงานตรวจร่างกายเลยตกลงทำเลยค่ะ
โอ้เหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวสิ
รวดเร็วมาก
แล้วแล้ว แล้วแล้วแล้วหมอว่ายังไงว่าทำหมันแล้วอ่ะ
คุณหมอก็จะต้องคือจริงๆหนูเป็นคนที่ตรวจร่างกายทุกปีอยู่แล้วค่ะแต่การที่เราจะมีลูกมันจะต้องตรวจละเอียดตรวจลึกกว่านั้นตรวจรังไข่ตรวจมดลูกตรวจฮอร์โมนทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะที่มันเกี่ยวกับการที่เราจะ ผู้หญิงสักคนหนึ่งที่จะตั้งครรภ์ได้ว่ามีปัญหาอะไรภายในอย่างนั้นอย่างนี้ไหมอะค่ะตรวจทุกอย่างตรวจละเอียดจริงๆค่ะแต่ไม่ได้ตรวจแค่หนูนะคะสติ๊กก็ตรวจเหมือนกัน
อืม อ๋อต้องตรวจเออต้องตรวจ
ต้องตรวจทั้งคู่ค่ะใช่ค่ะพอผลออกมาบอกว่าโอเคสามารถ
โอเค เออ
ที่จะยังมีลูกได้ค่ะเราก็
อ๋อ
ดีใจ
เหรอ
ดีใจมากเลยค่ะ
แล้วจะใช้วิธี ICSI ICSI คืออะไร
อีกซี่ต้องให้คุณหมออธิบายอย่างละเอียดดีกว่าค่ะ
อ้าวเดี๋ยวมาถามเดี๋ยวมาถามนะฮะผู้เชี่ยวชาญทางด้าน
ค่ะ
นี้มาจาก Genia Thailand
ค่ะ
ท่านเป็นผู้อำนวยการแพทย์ประจำจีเนียสาขาประจำประเทศไทยแล้วก็เป็นผู้ชำนาญการทางด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์คุณหมอแจนสสวิมลปรีชาพรกุลครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับคุณหมอคนสวยด้วย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตะกี้นี้ถามคุณบีว่า ICSI คืออะไรชื่อเพราะมาก คำว่า ICSI มันย่อมาจากอะไรแล้วมันคืออะไรครับ
จริงๆ เราต้องพูดกว้างๆว่าวิธีที่คุณบีมาทำการรักษาเรียกว่า IVF นะคะ แล้วก็ IVF เนี่ยก็คือ in vitro fertilization คือการรักษาแบบเด็กหลอดแก้ว in vitro นี่คือแปลว่าทำในหลอดทดลองใช่ไหมคะ
อ๋อโอเค
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย IVF ก็คือการทำแบบเอาไข่กับสเปิร์มผสมกันในหลอดทดลองแล้วค่อยผสมกันเองค่ะ แต่ ICSI เนี่ยคือเป็นเทคโนโลยีขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง คือเราจะใช้สเปิร์มเนี่ยฉีดเข้าไปในไข่เลย เพื่อเพิ่มอัตราการผสมให้มันสูงขึ้นจากกว่าเดิมค่ะ
อ่า
ซึ่งอันนี้มันก็นอกจากช่วยเพิ่มอัตราความสำเร็จเนี่ยก็คือยังช่วยแก้ปัญหาในคนไข้บางคนที่สเปิร์มผิดปกติด้วย
อ่าทีนี้ประเด็นที่เราคุยกันมาโดยตลอดบอกว่าบีก็บอกว่าเอออายุก็เยอะแล้วแล้วประเด็นก็คือทำหมันมาแล้วด้วยต่อหมันได้ยังไง
เพราะว่าเวลาที่เราผสมตัวอ่อนภายนอกร่างกายแล้วนะคะพอได้ตัวอ่อนปุ๊บเราใส่เข้าไปในร่างกายของคุณบีเนี่ยเราไม่ได้ใส่ทางท่อน้ำไข่ละเราใส่เข้าไปทางปากมดลูกค่ะ ฉันก็คือข้ามไปเลย
บายพาส
บายพาสไปเลยก็คือเราไม่ต้องใช้ท่อน้ำไข่แล้วค่ะ
อ่า อ๋อเพราะฉะนั้นไอ้ที่ตัดไปแล้ว
ก็ช่างเขาไม่ได้ใช้ใช่ไม่ได้ใช้
ก็ช่างเขาก็ปล่อย วันที่ทำสำเร็จก็คือท้องสำเร็จเนี่ย
ค่ะ
วันนั้นเห็นแบบว่าเราประกาศ ให้กับ อ้ายสติ๊กยังไง
ไอสติ๊ก
เออ
ก็คือก่อนหน้านั้นเราจะแซวๆกันเล่นๆนะคะว่า จะมีแฟนคลับของเรานะคะถามว่าทำไมถึงไม่ท้องเองแต่คือจริงๆแล้วสาเหตุของเราเรารู้ว่าคืออะไรแต่เราบางทีเราอธิบายไปใช่ไหมคะแต่ว่าบางแฟนคลับบางคนเข้ามาไม่ทันเวลาเราไลฟ์เขาก็เกิดคำถามเดิมขึ้นอีกหนูก็เลยแหย่ไปว่าโอ๊ยอ้ายสติ๊กบ่มีน้ำยา จังซี่แหม
ผู้ใดว่าจั่งซี้ มี
หมายถึงว่า
คุณหมอบอกน้ำยาดี
ใช่ใช่ดีดี
บอก
อสุจิดี
<laughs> ดี
ตาม คุณหมอ
ถามเรื่องนี้ ก็
อีหลีบ่
ดีค่ะ
แม่นบ่
<laughs>